นี่จะเป็นผักปลังในกระถางที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ งามมาก ผักปลังปลูกไว้ข้างรั้ว วิธีการปลูกผักปลังให้ได้กินยอด ได้เต็มที่ก็ต้อง ปลูก ให้โดนแดดนะคะ เพราะว่าผักปลังเนี่ยชอบแดดตลอดวันชอบแดด ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะ นี่จะเป็นยอดผักปลังนะคะ ที่ยาวเฟื้อยออกมา เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะตัดไปกิน วิธีปลูกผักปลังนะคะ ปลูกไม่ยาก ขอให้มีแดดให้เขา แล้วปุ๋ยที่ใส่ก็จะเป็นประเภทไนโตรเจน บริเวณนี้ก็เคยปลูกผักปลังเช่นกัน แต่ว่าโดนใบมะเขือปกคลุมนะคะ ผักปลังก็จะไม่ค่อยงาม แล้วก็ จะสู้กระถางที่อยู่ด้านนอกไม่ได้ นี่เห็นไหมคะ กระถางที่อยู่ด้านนอกจะงามมากเลยค่ะ เป็นทรงพุ่ม การปลูกผักปลังนะคะ ปลูกกลางแจ้ง แล้วก็พยายามเด็ดยอดเขากินตลอดเวลา อย่าปล่อยให้ยอดเลื้อย ถ้าปล่อยให้ยอดเลื้อย ผักปลังจะโทรมนะคะ ปลูกลงดินก็ได้ ปลูกลงกระถางก็ได้ นี่จะเป็นกิ่งผักปลังที่แม่มะลิซ้อนเก็บยอดเข้ามากิน แล้วคราวนี้ ก็เก็บยอดเก็บใบนะคะ แล้วคราวนี้ก็เหลือกิ่งที่แข็งๆ กิ่งแบบนี้นะคะ ชำติดดีนักนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกิ่งที่แก่มากๆ เนี่ย แม่มะลิซ้อนก็เกิดความเสียดายนะคะ จะนำไปชำ ชำวิธีชำผักปลังนี้ไม่ยุ่งยากนะคะ ขอเพียงให้มีแดดให้เขา ผักปลังจะเป็นผักที่ชอบแดด แม่มะลิซ้อนเคยไปชำที่ร่มลำไรแล้วล่ะค่ะ ไม่ติดนะคะ เฉาตายหมด ต้องชำแล้วก็ วางไว้กลางแดด กลางแดดจ้าเลยค่ะ แล้วผักปลังจะงอกงามดีมาก ใส่ปุ๋ยก็ใส่ประเภทปุ๋ยไนโตรเจนนะคะ เป็นปุ๋ยบำรุงใบก็ไนโตรเจนก็พวก ขี้วัวล่ะค่ะ ขี้วัวขี้ไก่เงี้ยได้หมดนะคะ นี่กิ่งของผักปลังนะคะ แม่มะลิซ้อนจะมาชำใส่ กระถาง อันนี้จะรู้สึกจะเป็นกระถางว่าน กระถาง ว่านอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นว่านอะไร พอดีเพื่อนบ้านเขามาปลูกนะคะ มาปลูกแล้วคราวนี้เขาเห็นแม่มะลิซ้อนรดน้ำ เขาก็เลยไม่ยกเข้าบ้าน ก็จะวางไว้ด้านนอก แม่มะลิซ้อนก็จะชำผักปลังใส่เลยค่ะ ผักปลังนะคะ ชำให้เป็นพุ่ม เวลาเขาแตกยอดขึ้นมาเราก็หมั่นตัดยอดไปลวกกิน หรือว่าไปแกงส้ม แกงเลียง ก็จะทำให้กระถางผักปลังเป็นพุ่มสวยงาม เป็นไม้ประดับได้อีกด้วย เมล็ดเขาก็จะเป็นสีแดงอมม่วงนะคะ นี่แม่มะลิซ้อนก็จะเอาก้านผักปลังนะคะ ชำให้หมดเลยเสียดายไม่ทิ้ง ก็จะชำแล้วเดี๋ยวก็จะเติมดินลงไป ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักมากนะคะ ชำผักเนี่ยก็ไม่ต้องเปลืองน้ำรด ดินก็เปียกไปหมดนะคะ ฝนสาด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะเติมดิน ผักปลังนี่แม่มะลิซ้อนเคยชำแล้วนะคะ ชำไว้ใต้ร่มลำไรตายหมดเลยค่ะ เฉาตายหมด ไม่ได้กิน จะใต้ร่มหรือใต้ร่มลำไรก็ไม่ได้กิน ต้องเป็นแดดจัดเท่านั้น กระถางนี้อยู่แดดจัดนะคะ เป็นทรงพุ่มสวย แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้เขาเลื้อย เขาก็จะโทรมทันที เราอย่าให้เขาเลื้อยนะคะ มันตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มแล้วเอายอดไปกิน แล้วก็หมั่นเติมดิน เติมปุ๋ย นี่เห็นไหมคะ ผักปลัง แม่มะลิซ้อนตัดกินตลอด แล้วเขาก็จะเป็นทรงพุ่มสวยงามมาก ขนาดปลูกในกระถางก็ยังสวยงามขนาดนี้ นี่จะเป็นกระถางที่อยู่กลางแจ้ง ท้องฟ้าวันนี้นะคะ ฝนเพิ่งหยุดตก แล้วก็ใกล้ค่ำแล้วนะคะ โพล้เพล้กำลังจะมืด แม่มะลิซ้อนก็มาถ่ายคลิป ปักชำผักปลัง มาบอกว่าผักปลังเนี่ยเป็นผักที่ชอบแดดจัดตลอดทั้งวัน ถ้าแดดไม่จัดก็จะไม่งามไม่โต นี่เห็นไหมคะ เป็นทรงพุ่มซึ่งตากแดดตลอดเวลา จะทำให้เขางอกงามแล้วก็เก็บกินได้ดีมากนะคะ ผักปลังเป็นผักที่มีประโยชน์ทำกับข้าวกินได้หลายอย่าง หลังจากที่ชำเสร็จแล้วแม่มะลิซ้อนก็จะนำดินมาเพิ่มให้ ดินนี้ก็เปียกจนเหนียวหมดแล้วล่ะค่ะ ก็จะเป็นดินเก่าฝนสาดแม่มะลิซ้อนก็จะเอามาแปะแปะแปะทับกิ่งผักปลังไว้ เดี๋ยวผักปลังก็จะงอกงาม เดี๋ยวถ้าผักปลังกระถางนี้งามนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เติมดินลงไปนะคะ แล้วก็รดน้ำสักหน่อยก็แล้วกัน แม่มะลิซ้อนก็จะเติมดินให้เต็ม ผักปลังเป็นผักที่ปลูกง่าย ดูแลง่าย ไม่จำเป็นต้องปลูกข้างรั้วนะคะ ปลูกแล้ววางไว้ตรงไหนก็ได้ที่เป็นแดดจัด แล้วพอยอดเขางอกออกมาเนี่ยให้รีบตัด อย่าให้ยอดเลื้อยนะคะ ถ้ายอดเลื้อยแล้วก็จะไม่สวย จะไม่เป็นทรงพุ่ม แล้วก็จะโทรม เลื้อยไปทั่วเลยค่ะ ผักปลังเขาเป็นผักไม้เลื้อย ใส่ดินให้หมดนะคะ ใส่ดินก็จะเหลือไว้ประมาณ เหลือขอบกระถางไว้ประมาณหนึ่งนิ้ว กระถางนี้กระถางเล็กๆค่ะ ถึงกระถางจะเล็กแค่ไหน ถ้าผักปลังได้โดนแดด ผักปลังก็จะงามมากนะคะ ก็เติมดินลงไป เติมดินลงไปให้ เหลือขอบกระถางประมาณ หนึ่งนิ้ว เพื่อที่เวลาเราใส่ ปุ๋ย คอกปุ๋ยหมักเนี่ย ก็จะไม่ล้นแล้วก็สะดวกในการรดน้ำนะคะ ผักปลังนี้ขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะคะ จะปักชำก็ได้หรือว่าจะเก็บเมล็ดมาเพาะก็ได้ ผักปลังที่แม่มะลิซ้อนปลูกนะคะ ไม่มีโอกาสได้เก็บเมล็ดหรอกค่ะ เพราะแม่มะลิซ้อนจะไม่ให้เขาเลื้อยขึ้นรั้ว วางไว้ตากแดดจัดแล้วก็ ตัดแต่งยอดให้เป็นทรงพุ่ม ก็จะไม่มีโอกาสได้ติดดอกติดลูกติดผลนะคะ ก็จะเป็นทรงพุ่มแบบนี้ แม่มะลิซ้อนก็จึงได้เฉพาะขยายพันธุ์ด้วยการปักชำไม่ได้เพาะเมล็ดนะคะ ถ้าจะให้ผักปลังเป็นดอกแล้วก็ เป็นเมล็ดเป็นเม็ดเพื่อขยายพันธุ์เนี่ยก็ต้องปล่อยให้ผักปลังเนี่ย เลื้อยขึ้นรั้ว คือเลื้อยไปเรื่อยๆ พอเขาเลื้อยปุ๊บเขาก็จะติดดอกติดลูก แล้วเราก็ จะเก็บเมล็ดของผักปลังเนี่ย มาไว้เพาะมาไว้ขยายพันธุ์ต่อ เมล็ดของผักปลังนะคะ ลูกของผักปลังเนี่ยก็จะเป็นสี ม่วงนะคะ สีม่วงจัดมาก ซึ่ง ใช้ในการย้อมสีผ้า ใช้ในการเล่นข้าวแกงของเด็กๆได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่ ผักปลังที่บ้านแม่มะลิซ้อนก็จะไม่มีโอกาสติดลูกติดผล เพราะแม่มะลิซ้อนไม่ให้เขาเลื้อย ทำให้เขาเป็นทรงพุ่มไว้กินตลอดเวลานะคะ และแม่มะลิซ้อนก็จะปลูกและขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่งเท่านั้น จะไม่เพาะเมล็ด เพราะว่าไม่อยากให้เขาเลื้อย ไม่อยากให้ต้นเขาโทรมนะคะ ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกวิธีปลูกผักปลัง แล้วก็มาบอกว่าผักปลังเนี่ย อชอบแดดจัด จะปลูกตรงไหนก็ได้ ปลูกลงกระถาง ปลูกลงดินได้หมด ขอให้มีแดดจัดๆ แดดเยอะๆ ผักปลังก็จะงอกงามดีมาก แล้วก็ขอให้รดน้ำทุกวันนะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ